สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องคะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ เพิ่นขอมาว่าขอแนวทางเด่นล่างแอดหนูน้ำแน่ มาแล้วพี่น้องคะ ทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลยเนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วถึกอกถึกใจฝากกดไลค์กดแชร์กับยายไพแน่เด้อพี่น้องคะ เอามาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง 10 ล่าง 2 ตัวท้ายของแอดหนูน้ำเนาะค่ะ มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ เปิดหัวมาแล้วเนาะ งวดที่แล้ว 257 นะคะพี่น้อง มาหาเนาะ งวดนี้ 580 นะคะ สำหรับแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะค่ะ ไผมากกะจวดจาด อันนี้คือ 10 ล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้คือกันเพิ่นขอมา ขอแนวทางงบหน่อยของหนุ่มสุพรรณแน่ว่าซั่น มื้ออื่นก็ลอตเตอรี่ออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ อันใดดีเอามาลงให้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเทิงขนมลาวพร้อมเด้อพี่น้อง เพิ่นขอขนมลาวบอกว่ายายไพลงแนวทางของยายไพให้แต่เช้าแน่ว่าซั่น เดี๋ยวตอนเที่ยงๆ ยายไพจะลงให้เนาะ สำหรับตำลาวเนาะค่ะพี่น้อง คลิปแรกนะ ตำลาวคลิปแรก เดี๋ยวยายไพสิคำนวณให้นะพี่น้อง ยายไพคำนวณเดี๋ยวนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคำนวณให้ เดี๋ยวลงให้นะคะ งบน้อยหนุ่มสุพรรณพี่น้องคะ งบน้อยเนาะ เพิ่นบอกว่า 748 นะคะ เอาไปวิ่นเนาะ 47 48 78 นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนึ่งชุดล่างตรงว่าซั่น สำหรับแนวทางของนักรบอิสระ งวดที่แล้ว 50 ว่าซั่น งวดนี้ 65 พะนะพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดนักรบอิสระเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหลักหน่วยได้บาดเมื่อกี้เบิ่งหลักสิบไปนะคะ งวดนี้อันนี้หลักหน่วยเนาะค่ะ งวดที่แล้ว 037 มา 0 เนาะค่ะ งวดนี้ 693 ว่าซั่นพี่น้อง สำหรับหลักหน่วยนะคะพี่น้องคะ หลักหน่วยแอดหนูน้ำเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเอกเมืองยา สายเหนือเด่น 163 63 รองนะคะ 0291936141 เด่น 6 สำหรับแนวทางเอกเมืองยาเนาะค่ะ เพิ่นขอแนวทางของอัน ยามออกศึกยังบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายายไพก็ได้ยินข่าวเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามื้อนี้แนว โอ้ย งวดนี้แนวทางของไอ้หม่ำกับเซียนท่าทรายเพิ่นเซาลงแล้วเด้อว่าซั่น แต่ว่าบ่รู้แม่นบ่เนาะค่ะ ต้องรอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของย่าศรีปทุมมา หรือว่าแอดเอื้อยหลาเนาะพี่น้อง มาเบิ่งสามโตเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอตอนนี้ขยายได้ซ้ำนี่เนาะค่ะ 164 194 864 2 ตัวอยู่ที่ 64 94 14 และ 04 ข้างล่าง 03 กับ 53 เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดเอยลาเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่น 10 ล่างว่าสั่นพี่น้องมาเบิ่งของแอดคมเนาะ มีอยู่เด็กเด่น 1359 เนาะค่ะ ถ้า1มาจะเป็น 19 13 14 15 เนาะค่ะ ถ้า3มาจะเป็น 37 38 39 30 ถ้า5มา 57 58 59 56 ถ้า9มาก็จะเป็น 91 92 93 และ 95 สำหรับแนวทางเลขเด่นล่างเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดคมเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิงแอดมินอุเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าข้างเทิงมัก6ว่าสั่นระวัง6กับหัวเป็นเก่าในเด้อว่าสั่น2ตัวเทิงพี่น้องค่ะ67 61 62และ63เนาะค่ะ3ตัว067 061 062 063 167 161 162และ163สำหรับแนวทางของแอดมินอุเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเบิ่งข้างเทิงแล้วมาเบิ่งข้างล่างเพิ่นบาดพี่น้องเด่น6 5 6 5 6 7 6 8และ69อันนี้คือแนวทางล่างเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี่3ตัวหน้าหลังว่าสั่น3ตัวลอตเตอรี่พี่น้องสำหรับแนวทางของแอดอาจารย์เสือคิมชาคังลาวบ่ได้มักลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ634 637 638และ639มาได้ ลอตเตอรี่3ตัวหน้า3ตัวหลังเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดพิเศษพี่น้องคะชุดพิเศษแนวทางของมังกรเมลัยนะคะมาเบิงชุดพิเศษของเพิ่นเนาะ348 784 2ตัว4884ข้างล่าง21กับ61นะคะสำหรับชุดพิเศษของมังกรเมลัยเนาะค่ะแขนฟันเน้นๆไปเลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัววิน3ตัวบนแนวทางของแอดอัน บนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่ามาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเข้า852เนาะงวดนี้3 4 5 6 7 8 9 0เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เอามาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดนายนมเบิ่งแต่ตำลาวแล้วมาเบิ่งตำไทยของเพิ่นว่าจะแม่นบ่ตำลาวเลขเด่นเพิ่นแม่นเด้อพี่น้องเนาะมาเบิ่งเลขวิ่งเพิ่นบอกว่าวิ่ง8 8 6กับ8 9แขนเลย689 589 586แอดนายนมเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าล็อกจากกทมบนล่างอย่างเดียวเอ้ยบนอย่างเดียวเน้น1 16และ17แขนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเฒ่าท่าโลกวสันพี่น้องคะท่าโลกสูงวัยวสันล่างอย่างเดียวถ้าดับหนึ่งเอาอยู่สิมาหาซีแน่นอนวสันเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าเอสตางกับเอราชนกวสันเพิ่นว่าเอสตางเด่นล่างเก่าเด่นเอราชนกเด่นล่างสี่จับมัดโฮมกันเบิ่งกระดาษพี่น้องวสัน4994พะนะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ 3 ตัวบน 2 ตัวบน และ 2 ตัวล่างพี่น้องจ๋า ยายไพขออนุญาตบ่อ่านให้เนาะ 3 ตัวบน 2 ตัวบนเพิ่นจะมีปากกาเมจิก เอาปากกาขีดไว้เป็นสีแดงๆ วงกลมสีแดงเนาะ 2 ตัวล่างชุดเน้นเพิ่นกะปากกาขีดวงกลมสีแดงไว้ พี่น้องมักแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ แต่ว่าแนวทาง 2 ตัวเทิงเพิ่นน่าจะเน้น 52 36 62 64 54 52 62 64 53 นี่ล่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง มาเบิ่งค่ะพี่น้อง แอดฟางฟางเข้าฟางเนาะค่ะ เด่น 2 เนาะ มี 23 26 27 นะคะ 3 ตัวอยู่ที่ 92 921 เน้นๆก็คือ 21 แอดฟางฟางเข้าฟางเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นคู่โตดบนเนาะค่ะ เด่นบนอยู่ที่ 017 นะคะ เพิ่นบอกว่าเน้นๆเนาะค่ะ มี 01 04 06 07 08 09 14 16 17 18 19 เนาะค่ะ แล้วก็ 74 76 78 79 แคปหน้าจอเทพบัลลือสูตรขั้นเทพเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้แอดสตางค์เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เลขมาให้เห็น มีมาให้เห็นแน่นอนว่าซั่น งวดที่แล้ว 45 456 มา 5 บนล่างเนาะจ้ะ งวดนี้ 789 ว่าซั่น เพิ่นว่าต้องมีให้เห็นแน่นอน แล้วบ่บนกะล่าง สำหรับแนวทางของแอดสตางค์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ดับบน ผู้ใดเด่นก็ให้เลือกเด่นไปเด้อว่าซั่นพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางของดังเม็ดทราย งวดที่แล้วดับ 7 ออก 852 เอาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้ดับ 2 ข้างเทิงว่าซั่นพี่น้อง สำหรับแนวทางเลขดับบนดังเม็ดทรายเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เด่นเนาะ เลขเด่นชุดเน้น 641 2 ตัว 416 64 แล้วกะ 61 เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า สองตัวเทิงนะคะ สองตัวบนเนาะค่ะพี่น้อง สองตัวบนแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าหลักหน่วย หลัก 10 785 หลักหน่วย 149 จับมัดคู่ได้ 71 74 79 81 84 89 ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่มี 5 เนาะพี่น้องเนาะ ตัดดับออกไปบ่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแนวทางครบ มาครบล่างว่าซั่น 3 ตัว สองตัวแนวทางของแอดกัปตันเนาะ เพิ่นบอกว่า 02389 เอาไปวิ่นลองเบิ่งมาครบสองตัวล่างนะคะ แนวทางของแอดกัปตันเนาะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้อาจารย์ติ๊กว่าซั่น เด่น 5 กับ 8 มาแน่นอนว่าซั่น 385 586 6 8 56 เนาะ เพิ่นเน้น 85 86 56 68 65 เนาะจ้ะ อัดหนักๆ 85 58 86 68 ข้างล่าง 56 65 สำหรับแนวทางอาจารย์ติ๊กเนาะพี่น้องเนาะ ไผมักก็แคปหน้าจอตอนนี้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้า แอดนั่นนะคะพี่น้อง ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยนะคะ ยายไพกะสิพาไปปิดท้ายโดยแนวทางของชุดเน้นของเพิ่นนะคะ ตอนนี้แคปหน้าจอชุดเต็มเพิ่นได้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของแอดนั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า ปิดท้ายสูตรนี้นะคะ เด่นล่างเนาะ 71 94 เด่นเพิ่นมี 71 74 79 91 94 และ 14 สำหรับแนวทางของแอดนั่นเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า